วันนี้เรา มาดูน้ำตกใกล้ๆบ้านเลยค่ะ ไม่เคยมาสักที มันจะเป็นน้ำตกเล็กๆค่ะ เดี๋ยวพามาดู พอดีจะออกไปช้อปปิ้งเลยแวะเลี้ยวเข้ามา ใกล้ๆสนามกอล์ฟที่ของไฮตันนะคะ เนี่ยค่ะเฮ้ยมันก็ดูดีอยู่นะ เออ เออ มันจะเป็นลักษณะเหมือนเขาจะทำแบบ กั้นน้ำอะค่ะ เหมือนฝายน้ำล้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยดูเป็นน้ำตกสวยงามดี เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็น หินต่างระดับ เดี๋ยวเดินดู สักนิดหนึ่งนะคะ ใกล้ๆเอง ก็ทำเป็น walking trail สำหรับ ประชาชนด้วยค่ะ โอ้ <laughs> ไม่เคยมาเลย มันใกล้เกินไปมั้งเลยเฉยๆ เออ สวยนะนั่นไงนั่นไงตรงนั้นมีบันไดด้วย เดี๋ยวเราเดินไปใกล้ๆ ดอกหญ้ากำลังบาน ช่วงนี้จะเป็นหน้า ฤดูใบไม้ผลิค่ะ สปริง ดอกไม้ก็จะเริ่ม เต็มเลยดู ต้นอะไรต่อมีอะไร แต่เขตนี้ลมจะแรงนะคะ ลมจะแรง มันก็จะเป็นเนินๆซะหน่อยค่ะ คุณสาก็ไม่บอกว่าจะแวะ เฮ้ย น่ารัก เออ ดูสิ น่ารักจังเลย เดี๋ยวกลับมาค่อยมาถ่ายรูป เออ ก็มีคนมาอยู่คันหนึ่ง มันจะเป็นเหมือนที่จริงแล้วมันจะเป็นเหมือนวัชพืชนะคะ พวกนี้ อยู่ที่บ้านก็มี พอมันเกิดเราก็ถอน พอมันเกิดเราก็ถอน แต่พอปล่อยทิ้งไว้เลยนี่มันก็จะมีดอก ไอ้เราก็มองไปมันเป็นวัชพืชเนาะ ดู สวยมากค่ะ ตามเคย คุณสามาส่งแล้วก็นั่งรอค่ะ สุขภาพไม่ได้แข็งแรงพอที่จะเดิน trail เหมือน คนสุขภาพแข็งแรงทั่วไป ดู ก็ทำดีนะเนี่ย ระยะทางในการเดิน ก็โอเคอยู่นะ ถ้าเอาสุนัขมาก็ต้อง อุ๊ย อะไรสีแดงๆอ่ะ เหมือนเป็นเสื้อ ไม่รู้ ไม่ได้เขตนอกเมืองค่ะ นี่ในเขตเมืองใกล้ๆใกล้ๆสนามกอล์ฟอะค่ะ ติดสนามกอล์ฟอะ คนก็ชอบจะมาจอดรถแล้วก็เดิน ส่วนเราก็มาตรงจุดที่มันเป็นน้ำตกเลยค่ะ เนี่ย มันก็พอได้ชื่นใจเนาะ <laughs> เออ เออ ที่จริงแล้วมันเป็นลำธารเล็กๆค่ะ มันเป็นลำธารเล็กๆ ฝั่งนู้น ไม่ไกลทางฝั่งนู้นก็จะเป็น บายพาสค่ะ ก็จะเรียกบายพาสไม่ เป็นไฮเวย์มอเตอร์เวย์อะค่ะ น่ารัก สีเหลืองๆนั่นคือดอกหญ้านะคะ วัชพืชค่ะ พอน้องออกดอกแล้วมันก็งามอ่ะ น้ำไม่ใส โอ้ย เห็นเป็ดด้วย พอลงไปมันก็จะเป็นลำธารเล็กๆค่ะ ดู ก็ทำดีดี เอาก้อนหินมาปูเลยค่ะ ป้องกันการลื่นการเกิดอุบัติเหตุ มาอยู่นี่จะ4 ปี ไม่เคยขับรถแวะเข้ามาดู ทั้งที่ขับรถผ่านสนามกอล์ฟประจำเวลามาช้อปปิ้ง ลืมเอา selfie stick มา สามีก็ไม่บอกเนาะว่าจะพามาแวะ ไม่เป็นไร มาวันหลังอีกก็ได้เพราะว่า ใกล้ๆอ่ะ เห็นรถ แต่ไม่เห็นคนเลย ไม่รู้เขาเดินไปทางไหน แต่ไม่น่ากลัวค่ะ ไม่น่ากลัวเลย โอ้ยก็ทำดีจังเลย โอ้โห สูงเหมือนกันนะเนี่ย สูงเหมือนกันค่ะ มือหนึ่งก็จับกล้อง มือหนึ่งก็ จับราวบันไดค่ะ เผลอไม่ได้ค่ะ ตกไปก็โอ้มีเจ็บแน่นอน มีแต่หิน โอ้ยร่มรื่นมากเลย ร่มรื่น ช่วงนี้มันจะเป็นสปริงนะคะ 10 กว่าองศา อากาศเย็นสบาย แต่แดดที่ออสเตรเลียนี่จะแสงแดดมันจะจ้านะคะ เพราะฉะนั้น มันรู้สึกเย็นก็จริง แต่ตัวแสงแดดที่มันเผาผิวเราอ่ะ อันตรายค่ะ เพราะฉะนั้น อยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ย หมวกสำคัญนะคะ แล้วก็พวกแว่นกันแดดถ้าใครอยากใส่ นู่น จุดนู่น ที่เราเดินมาเมื่อกี้สามีก็จอดตรงนั้นค่ะ มองไม่เห็นบังอยู่ ดูดิ เขาทำเป็น ไหมเขาทำเป็นเขื่อนกั้นนะคะ พอกั้นแม่น้ำพอกั้นปุ๊บมันเลยกลายเป็นน้ำตกอ่ะ ก็ดีอ่ะ ชะลอไม่ให้น้ำมันไหลลงไปเร็วด้วย แล้วก็ เป็นน้ำตกไปเลย <laughs> ฝั่งนู้นก็เห็นไหมเขาทำทางเดินฝั่งนั้นก็มี ถ้ามาช่วงเย็นๆ คงจะสวยกว่านี้นะ อันนี้เที่ยงนะคะ <laughs> แดดจ้า มองจากข้างบนมาเห็นเป็ดตัวน้อยๆลอยน้ำอยู่ฝั่งนี้นะคะ นู่นไงไกลๆทั้งนู่นยังเห็นอยู่ ตัวดำๆเล็กๆ เวลาเขาปลูกป่านะคะ เนี่ย เขาจะทำแบบดีดี เอาเป็นเหมือนถุงพลาสติกมา คงไม่ใช่ครอบอะค่ะ ไม่แน่ใจ แต่ว่าเขาจะตั้งอย่างเงี้ย จะเป็นสัญลักษณ์ว่าเขาปลูกอะเขากำลังปลูกใหม่อะ มีคนเดินมาแล้ว อุ๊ย มากับน้องหมาด้วย ฮัลโหล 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 แสดงว่าเจ้าของรถคันเมื่อกี้อะ เดี๋ยว คงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ